ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะรถเข็นเด็กไหลไปข้างล่างแล้วค่ะ
เฮ้ย ลูก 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 นี่ไม่ใช่ลูกฉันอะ ลูกหายไปไหน ลูก ลูก ลูกหายไปไหนอะ ใครก็ได้ค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ค่ะช่วยด้วยค่ะ คุณตำรวจคะช่วยฉันด้วยค่ะลูกของฉันหายหายไปไหนก็ไม่รู้คุณตำรวจต้องช่วยฉันนะคะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับอะไรนะครับลูกลูกหายกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ หันมาอีกทีมันก็กลายเป็นลูกฟักไปแล้วคุณตำรวจ
เอ่อได้ได้ได้ครับเดี๋ยวผมไปตามหาให้ครับ คุณไปรออยู่ที่บ้านก่อนนะครับ
คุณคุณตำรวจต้องช่วยฉันนะคะลูกฉันหายทั้งคนนะคุณต้องช่วยฉันนะคะ
เอ่อได้ครับได้ครับเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นใจเย็นครับ
คุณตำรวจ
บ้านก่อนนะครับ
เซอร์ไพรส์ นะผมกลับมาแล้ว เฮ้ยนี่ลูกของเราเหรอ
ใช่ค่ะ แอนเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลได้ไม่กี่วันเองค่ะ
ลูก
แล้วที่รักจะมาทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะคะแอนจะได้เตรียมกับข้าวอร่อยๆให้ที่รักกิน
อืมก็ผมอยากเซอร์ไพรส์ที่รักไงครับ
<laughs> งั้นที่รักเล่นกับลูกไปก่อนนะเดี๋ยวแอนไปซื้อของมาทำกับข้าวให้คุณกิน
ได้เลยครับขับรถดีๆนะ
ค่ะ
โอ้ย ลูกพ่อ น่ารักของใครเนี่ย เอาแป้ง
พี่ทามพี่กลับมาจากค่ายแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่พี่เพิ่งกลับมาจากค่ายเมื่อวานอะ ว่าแต่แป้งเป็นไรเปล่าอะ
พี่ดาวคะ ลูกของแป้งหายอะค่ะพี่ดาวช่วยหนูตามหาลูกด้วยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นอะแป้ง
เมื่อวาน น้องเอาลูกไปที่สวนสาธารณะด้วย แล้วน้องหันมาอีกที ลูกก็หายไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะพี่ดาวช่วยหนูด้วยนะคะ
เออ แป้งแป้งมีรูปของลูกไหมอะ เผื่อพี่จะเอาไปช่วยประกาศหาเผื่อพี่จะช่วยตามหาได้อีกแรงหนึ่ง
มีค่ะ นี่ค่ะรูปลูก
เฮ้ยทำไมลูก หน้าเหมือนลูกของพี่เลยอะ
ลูก ลูกแม่
หรือว่าแอนเขาโกหกพี่อะ
เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานตอนที่น้องไปจับรถเข็นไว้ได้ หันมาอีกที พี่แอนก็หายไปพร้อมกับลูกของน้องเลยค่ะ
ใช่จริงด้วยอะ เพราะว่าก่อนที่พี่ไปเข้าค่ายทหารน่ะ พี่ก็ไม่ได้มีอะไรกับแอนเป็นเดือนเลยนะ แล้วแอนเขาจะท้องได้ไงอะ หรือว่า แอนต้องเป็นคนขโมยลูกแป้งจริงๆอะ แล้วเขาจะทำแบบนี้เพื่ออะไรอะ
นี่แก ตอนนี้ฉันหลอกสามีฉันสำเร็จแล้วนะ แล้วมันก็เชื่อสนิทใจด้วยว่าไอ้เด็กที่ฉันขโมยมาเป็นลูกของมันจริงๆ ทีนี้แหละ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มันเก็บไว้ให้ลูกในอนาคต ก็จะตกเป็นของฉัน
พบตัวแล้วครับ
ฮัลโหลคะ
คุณแป้งครับ ผมพบคนที่ขโมยเด็กของคุณแล้วนะครับ ที่มาพบผมที่ลานจอดรถข้างหมู่บ้านคุณนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
จ้า
พี่ถามตอนนี้เราเจอตัวคนร้ายแล้ว
เฮ้ย งั้นเดี๋ยว เอาลูกไปไว้บนห้องพี่ก่อนนะ
โอเคค่ะ
จับได้สักทีนะโจรขโมยเด็ก
ขโมยอะไร ฉันไม่ได้ขโมยเด็กนะ ไหนล่ะหลักฐานอะ
นี่ไงหลักฐาน คลิปจากกล้องวงจรปิด
ฉันฉันฉันเปล่านะฉันไม่ได้ทำอ่ะปล่อยปล่อยฉันนะฉันไม่ได้ทำ ปล่อย
อยู่นิ่ง
ปล่อยสิ
คุณตำรวจคะ ฉันขอคุยกับผู้หญิงคนนี้เป็นการส่วนตัวแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ
พี่สะใภ้ พี่ทำแบบนี้กับแป้งได้ไงอะ นี่มันลูกของแป้งเลยนะ
แอน คุณทำแบบนี้ไปทำไมอ่ะ ถ้าวันหนึ่งลูกคุณถูกลักพาตัวคุณจะทำยังไง
ก็เพราะคุณนั่นแหละฉันถึงต้องทำแบบนี้ ก็แต่ทำงานหาเงินเก็บทรัพย์สมบัติให้กับลูกแต่คุณไม่เคยแบ่งให้แอนเลย
แอน แต่เงินที่ผมส่งให้คุณทุกบาทอ่ะมันก็ไม่ใช่น้อยเลยนะ แล้วคุณเอาเงินไปทำอะไรหมดอ่ะ
ซื้อเสื้อผ้าทำผมก็หมดแล้วป่ะเงินแค่นี้จะไปพออะไร
แอน ผมอุตส่าห์หาเงินเพื่ออนาคตของครอบครัวเรา ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ผมเราสองคนเลิกกันเถอะ คุณตำรวจครับ ผมหมดธุระจะคุยแล้ว เอาตัวผู้หญิงคนนี้ไปโรงพักแล้วครับ
ได้เลยครับ
ทามแอนเป็นภรรยาคุณนะคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไปครับ
แอนรักคุณนะคุณต้องประกันตัวแอนนะทาม ทาม ทาม
เออ แป้ง พี่ต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ทาง อย่างน้อยลูกของแป้งก็ปลอดภัยดีไม่ได้เป็นอะไรมาก พี่ทางไม่ต้องโทษตัวเองนะ